เราจะมาทำไข่ภูเขาไฟกัน เราใช้ไข่เป็ดทั้งสองฟองเลย อุ้ยน้ำแข็งเนี่ยติ๊ดเป็นน้ำแข็งหรือเปล่าเนี่ย โอ้ไข่แข็งมากวะ ไข่มันจะเป็นน้ำแข็งติ๊ดดู ดูนะครับ โอ้ติ๊ดตียากมาก มาม่าที่เราจะใช้ก็คือรส ต้มยำกุ้งน้ำข้น น้ำก็เดือดแล้วเราก็ ใส่ลงไปเลย แล้ว ก็รอมันสุก โดยใช้ ตะหลิว หลังจากที่ต้มเสร็จเราก็จะได้มาม่า มาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาทำไข่กัน ใส่น้ำเปล่าที่เดือด แล้วก็เทไข่ลงไป นี้ เราก็ใช้ตะหลิว คนมันซะ คนไปเรื่อยอีกแป๊บหนึ่งก็จะเดือด นี่เหมือนไม่ทันแล้วเหรอ เป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ตัก ที่มันเป็นไข่มา ไข่ เราก็จะได้มาม่าภูเขาไฟ